ผู้ใหญ่
ชั้นคะ
ห้องเดี่ยวใช่ไหม
โดยคร่าวๆมีประมาณ 135 ห้องนะครับ มี 7 ชั้นครับ ชั้น1ถึง6ก็เป็น ชั้น 1 กับ 2 เนี่ยเป็นการรักษาพยาบาลเบื้องต้น คือการจ่ายยาสามัญนะครับ หรือว่าการเย็บแผลทำแผลเบื้องต้นธรรมดานะครับ ส่วนชั้น 3 ขึ้นมาถึงชั้น 6 เนี่ยเป็นห้องพักฟื้นสำหรับคนที่ต้องการการพักฟื้น เป็นเจ้าหน้าที่ทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา สาธุชน และก็เจ้าหน้าที่ภายในที่ต้องการการพักฟื้นก็คือตั้งแต่ชั้น 3 ถึง 6 ส่วนชั้น 7 เป็นดาดฟ้าครับ ขนาดห้องที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยเมื่อกี้ได้ถามกับผู้ดูแลคร่าวๆนะครับ มีขนาดประมาณ6คูณ4นะครับ6คูณ4เมตร 24 ตารางเมตรนะครับ
ในส่วนของอาคารตรงนี้นะคะใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณเท่าไหร่คะ
เรื่องงบประมาณขออนุญาตไม่ทราบจริงๆครับ ไม่สามารถจะตอบได้
หลวงพี่คะตรงอาคารนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ของเอกชนหรือว่าเป็นของวัดนะคะ
เป็นพื้นที่ของเอกชน
แล้วเงินตรงที่สร้างอะค่ะ
เป็นพื้นที่เอกชนที่เขาประวารณาให้พระภิกษุรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเข้ามาใช้ได้ครับ
แล้วเงินที่ใช้คือเป็นเงินบริจาค
ก็มาจากเอกชนใช่ครับ เป็นเงินบริจาคของมูลที่เอกชนครับ เจ้าที่กรมสอบสวนเรียบร้อยไหมครับ เดี๋ยวจะได้ไปต่อครับเดี๋ยวขอเชิญ
คือในส่วนของอาคารนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณวันที่เท่าไหร่
เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ด้านหน้าของพวกเรานี่นะครับ เป็นพื้นที่โซนดาดฟ้านะครับ เป็นดาดฟ้าของอาคารบุญรักษาหรือเป็นชั้น 7 ก็ได้นะครับ พื้นที่บริเวณนี้ครึ่งหนึ่งจะเป็นงานระบบนะครับ เกี่ยวกับระบบปรับอากาศนะครับ มี chiller นะครับ แล้วก็มีระบบน้ำรวมถึงมีระบบข้างบนนี่อะไรเนี่ยโซล่าเหรอ เป็นระบบน้ำอุ่นนะครับ อยู่ด้านบนครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพวกงานระบบไฟฟ้าประกอบด้วยนะครับ ส่วนบริเวณพื้นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนจะทำเป็นสวนนะครับ เพื่อให้ ผู้ป่วยพักฟื้นนะครับ ได้สามารถมาเดินออกกำลังกายนะครับ มาบริหารร่างกายได้บนนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้า ส่วนด้านหลังรั้วสีฟ้านี่ก็จะเป็นระบบแอร์ปรับอากาศทั้งหมด ด้านหลังนี่เป็นทิศเหนือนะครับ ฝั่งนี้เป็นทิศเหนือ ฝั่งนี้ก็จะติด 196 ไร่อยู่ฝั่งด้านทิศใต้นี้
หลวงพี่คะเวลากลางคืนก็คือมีคนนอนเฝ้าบนนี้เหรอคะเห็นมีเต็นท์อยู่ด้วย
อาคารนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าถามว่ามีพระมาไหมก็มีบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระใหม่ครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังตรงนั้นก็เป็นโซนที่ฝึกอบรมพระใหม่ เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกัน
นี่นะฮะ ข้างบนนี้
มีพระภิกษุมาพักอาศัยอยู่บ้าง อย่างที่เราเห็นในภาพเมื่อกี้เป็นพระใหม่ที่ท่านเข้ามา กางเต็นท์อยู่ในบริเวณนี้ครับ
ถ้าเดินมากลัวหมด
ไม่เยอะแต่มีเยอะก็3-4 อย่าง
เทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุเอตังภะคะวตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุต
นี่เป็น
รังธัมมจักกังปวัติตังอาปติมาติยังสมเนนวาพรหมเนนวา
กรองน้ำ โอเคนะลงกันดีกว่า
วา
ลงไหมตรงไหนเขาร้อน
วา
โซลาร์เซลล์น้ำร้อน
ไม่มีเลย
นี่ครับ
ได้ไหม
ข้ามก่อน เดี๋ยวเราลงกันดีกว่า ครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่
ตรงนี้เป็นระบบกรองน้ำครับเป็นระบบกรองน้ำของอาคาร
ติอายัญจะทัสสหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภะคะวาอุปาทังอุทาเนติอาญาติวัตโพโกฏัญโยอัญญาติวัตโพโกฏัญโยติอิติปิสังอายะสมโตโกฏัญญาสอัญญาโกฏัญโยตเววนา
นี่ครับ คือถ้าเต็นท์นี่มัน ระบบน้ำระบบไฟ
ในเต็นท์มีอะไรบ้าง
คือมันเป็นอะไรนะ เป็นระบบ
จบแล้วจบแล้ว
สาธารณูปโภคนะ
เฮ้ยเขาเข้าไปค้น
พี่น้องสื่อมวลชนครับบันทึกภาพไปแล้วครับเชิญด้านล่างเลยครับข้างล่างตามแล้วครับ
ชั้นสี่ยังวะ ยัง
ชุดตรวจค้นด้านล่างตามแล้วครับ
พี่ตัว
ไม่ใช่ พี่เป้
พี่เป้
ตัวแล้ว
เต็นท์นี่มันไว้ทำนอนเฝ้าอะ นี่ไว้เพื่ออะไร ใส่ลูกปืน ใช่เหรอ เอาไว้ใส่ลูกปืนเหรอ
เสร็จแล้วเชิญเลยนะครับพี่น้องสื่อมวลชน
นี่ไว้ใส่ลูกปืนนะ
เดี๋ยวเราไปบันทึกภาพข้างล่างต่อ
ใส่ลูกปืน
พี่โจ้พี่ยอด
เรื่องบอกเราว่า ลงห้องพัก
ก็จะไปดูว่าดูดินดูถนนกันเนี่ยอาจจะตกข่าว ที่ผมมาภูเขานะ อันนี้พูดแบบไม่เกรงใจกันนะครับ เกรงใจเลยคือเห็นอนาคตแล้วตรงนี้จะเจริญ คุณติเหมือนเดิม
ลองสั่งสอนข้างล่างแล้วค่ะ ลงไปข้างล่างแล้วค่ะ
ถ่ายรูปตรงนี้ไปด้วยเพราะตอนแรกมันเปิดไม่ได้ใช่ไหม ถ่ายรูปไว้ก่อน เพราะมันเปิดได้เข้าได้เมื่อกี้ต้องวิ่งเข้าไปทำอะไรที่ตรงนั้น ตอนเนี้ย ถ่ายรอบ น้องที่สนามไม่หายไปแล้วนะอยู่ใกล้ๆพี่นะ ใช่ ห้องมันเหมือนกันไงจริงๆมันชั้นเดียวกันนะ ไม่เป็นไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่เราต้องมาทาง
ริมกำแพงเลยริมกำแพงเลยภาพมันแล้ว
ครับ กราบอาราธนาครับวิทยาธิการพี่นิรันดร์ครับพี่นิรันดร์ครับหลวงพ่อเรียกด้านนี้ครับผม
ทำไมอ่ะ
โดดเลยโดดเลย
พ่อเรียกด้านนี้ครับ
มันเย็นดี
ระหว่างรอ หลวงพ่อ
เป็นข้างล่างเลย
ด้านหลังพ่อจังหวัดที่จะถ่ายรูป
ให้ขึ้น
กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นิมนต์เลยครับอาจารย์ครับ พระอาจารย์ นิมนต์เลยนะครับผม
ดูระหว่าง
การเรียนการเสือ กราบอาราธนานะครับท่านวิทยาธิการนะครับเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดกราบอาราธนาด้านนี้นะครับ
ไม่พิมพ์เลย มึงพิมพ์ดิ มึงได้เอาด้วย
ว่ากูพิมพ์แล้ว
โอ้โห งานนะ
ตัณหาวิภวตัณหาติตังโขปนภิกขเวทุกังโยตัสสาเยวตัณหายาสาเยวตัณหายะเสสวิราคนิโร
กดบัง ทัศนียภาพอ่ะ
จาโคปฏินิสัพโพโมติอนาลโยอิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา
เอาได้
อริยสัจจังอยเมวะ
ร้อย ถ่ายแต่สาวเนี่ย
อริโย อัตถังคิโกมาโคสาย
อะไรดี
ติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสั สัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก
ไอ้เราลงสด ฮัลโหลครับพี่
อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุ
เนี่ยผมกำลังไลฟ์อยู่
แสลนสีเขียว
ธัมเม สุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก
นี้ออก ทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่า จะได้ปิดบังบริเวณภายในวัดนะคะ แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถมองเห็นได้ว่าภายในวัด ขณะนั้นกำลังประกอบกิจกรรมหรือว่าทำอะไรกันอยู่
อุทปาทิตังโข
ซึ่งระหว่างที่ด้วยแสลนสีเขียว
ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปัสสมุทัยโยอริยสัจ
ก็มีพระลูกวัดค่ะคอยสังเกตการณ์ อย่างใกล้ชิดค่ะ
นี่ไงพี่
ไอ้นี่คลองสามได้ใช่ไหมคลองสาม
คลองสามอยู่ตรงนั้น
ใช่
ตรงหลังวัดที่มีสังกะสีกั้นอยู่
ใช่
เราตรงไปตรงนี้ถนนเส้นนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ คลองสาม